อ่านี่ก็บรรยากาศหน้างาน ของกินเยอะเลยนะฮะ ตอนนี้กำลังลองไฟอยู่ นี่ฮะของกินของใช้ ส่วนมากของใช้ก็ฝั่งนี้
ครับก็ คงจะได้เพียงประชาสัมพันธ์
ของกินก็ฝั่งนู้น
กันไปเรื่อยๆแทรกไปกับทางด้านดนตรีนะครับ
นี่ฮะของอันนี้ของกิน
ก็ ทางกองอำนวยการนั้นก็คงจะต้อง
นี่ฮะก็จะเป็นกลิ่นอายของงานวัดเนาะ
ประชาสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆก็โดย
ที่จอดรถจอดลาสะดวกสบาย
งานกฐินสามัคคีนั้นเรานั้นจะมีงานปิดทองหลวงพ่อกันด้วยดังนั้นนะครับก็
นะครับลานวัด กว้างเลย
พี่น้องนะครับที่เดินทางเข้ามาแล้วตอนนี้ก็ช่วงเย็นๆก็อาจจะ ท่านใดที่เข้ามานะครับเพราะว่า ท่านเดินทางผ่านไปผ่านมา ก็จับจ่ายใช้สอยซื้อของกัน
นี่ครับอันนี้หลายคนถามเนาะอยากเห็น
แต่พี่น้องที่จะมาร่วมงานบุญของเราจะมาร่วม
นี่ฮะ
ชมมหรสพกันจะรีบทยอยกันเข้ามาช่วงนี้
หน้างานเป็นอย่างไรนี่ฮะหน้างานก็จะมีของกินมีลูกชิ้นมี
ก็ขอให้นะครับ
อ่าซูชิ
ความเรียบร้อยโดยเฉพาะรถ
<laughs> ปลาหมึกย่างเออ
ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าให้เข้ามาในสถานที่ด้านใน
แมลงทอดเออมีไหมแมลงทอดหอยทอดเออมีหอยทอดนะ
นะครับก็
ไก่ย่างก็มีนะครับ
คนอาจจะเดินจับจ่ายใช้สอยของกันก็จะ
เออ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ เออร้านค้าก็จะประมาณนี้นะครับ
ลาดบ้างนะครับ ขึ้นมานะครับดังนั้นทางที่ดีก็ถ้าไม่จำเป็นนะครับอย่างรถไอ้โจ๊กเนี่ยให้จอดอยู่ด้านนอกเดินเข้ามา
เออ เนี่ยครับ เอของกิน นั่ง
เออ โดยเฉพาะนะครับพี่น้องเราชาวบ้านห้วยสะพานเด้อ
เอานี่ครับ วัดห้วยสะพานนะครับ ที่พนมทวนเนาะ
เราเป็นเจ้าภาพ
ที่สองนะครับน้องขึ้นสี่ทุ่มครึ่งเห็นว่าอย่างนั้น
นะครับถ้าหากว่า ท่าน จะมาซื้อของ
นะครับสี่ทุ่มครึ่ง
จับจ่ายใช้ของช่วงเย็นไปรับประทานกันนะครับ ก็มาแล้วจอดรถนะครับก็เข้ามามอเตอร์ไซค์ก็จอดให้เป็นที่ ก็
นี่ฮะไก่หยอกไก่ย่างมี
ทาง ด้านข้างศาลาเด้
ขนมนางเล็ดก็มานะครับ
อ มาจอดแล้วก็เดินเที่ยวกันเดินดูกันซื้อของนะ
ขนมนางเล็ด
ก็ถ้าหากว่าท่านเข้ามาแล้วก็
กากหมู นี่ครับ
นำรถมอเตอร์ไซค์ขี่ไปทางโน้นขี่ไปทางนี้
นี่ครับแมลงทอด
มันก็ทำให้นะครับการจราจรค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับดังนั้นก็ขอความร่วมมือพี่น้องเราเช่นกัน
แมลงทอดนะฮะ
เราเป็นเจ้าภาพนะเราเป็นเจ้าภาพ เราเป็นเจ้างานกับทุกๆคนทุกครัวเรือนอย่าคิดว่างานวัดเป็นของคนนั้นของคนนี้เป็นของเราทุกคนทุกครัวเรือนเนอก็ช่วยกันช่วยกันนะครับ
เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นบรรยากาศหน้างาน นะครับ เนี่ยมีอะไรเนี่ย
แต่แม่ค้าก็จะได้ขายของได้แบบสะดวกสบาย
เบเกอร์ก็มา ลูกชิ้น
แต่หากรถผ่านไปผ่านมาคนก็ไม่อยากจะเดินนะครับก็ดังนั้นขอความร่วมมือกัน
ก็มี เนี่ยครับบรรยากาศหน้างาน นี่ก็จะเป็นที่ขายบัตรขายตั๋ว
มาอีกแล้วนี่ก็เจ้าภาพ
คล้ายๆกับที่บ่อระแหงนะ
ครูนิด
ขายบัตร คล้ายๆกับที่บ่อระแหง
โอ้โหผู้ว่าหน่อยไอ้หลานสิงไม่กล้าขี่เลยจุงเอาเลย
มีจุดวัดดวงด้วยนะครับโน่น
เอาดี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 ไอ้หลานชาย เออผมได้หลานกลับมาผมได้หลานกลับมาอีกหนึ่งคน
อ่ะนี่ครับบรรยากาศหน้างานนะครับ
เชิญครับเชิญก็
อ่าครับพี่เกียงมาไหมพี่เกียงพี่เกียงถึงไหนแล้ว
พี่น้องทุกท่านที่เดินทางมาแล้วเนอะ
พี่เกียงถึงไหนแล้ว
จับจ่ายใช้สอยซื้อของร้านแม่ค้ากันก็ก่อนจะไปใกล้จะกลับนะครับก็รีบเดินทางทางด้านในทางด้านกองอำนวยการ
นี่ฮะ สุดยอดเลยนะฮะนี่ฮะ เอาเก็บบรรยากาศหน้างานให้ทุกคนได้ชม
นะครับเพราะว่า งานนี้นะครับเรามีทั้งกฐินสามัคคีและงานประจำปีหลวงพ่อปิดทองหลวงพ่อด้วยกันนะครับ
นะฮะอันนี้ก็ชุดนอนเด็กน้อยนะครับ
ก็มาร่วม นะครับจุดธูป
ชุดละยี่สิบบาทโอ้
ก็ได้ ร่วมกันปิดทองหลวงพ่อก็ดีนะครับ
นะของเด็ก
เพื่อที่จะนะครับได้
ชุดนอนผู้ใหญ่ก็มี เนี่ยโซนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ
นาพระพุทธทานของเรานะครับก็เชิญทุกท่านเลยวันนี้
เออ โซนเสื้อผ้า
ที่เดินทางเข้ามานะครับวันนี้ก็เชิญเลยนะครับ
อ่านี่ฮะร้านก็เริ่มทยอยมาตั้งเนาะ เนี่ยครับ อ่าที่จอดรถจอดลาก็พอได้อยู่นะ นี่แหละครับพอได้อยู่พอได้อยู่ ฟ้าฝนก็ น่าจะไม่มี นี่ครับ เอา โอ้เสียงกลอง อันนี้กลองอะไรเนาะ วันนี้ วงสามดาวนะครับ อาจารย์น้องตีของวงสามดาวนะ นะฮะ เป็นเวทีฟอรัมวงนี้ฮะบัตร บัตรหน้างาน ร้อย แอดซื้อแล้วนะครับ ซื้อแล้ว เพราะว่า ต้องมีที่นั่งนะ แต่ไม่รู้กลับมาไม่รู้จะหายเปล่าถ้าหายก็ไม่เป็นไร คุณสวัสดนะครับสวัสดีครับแอดสวัสดีครับผม อ่ะแจ้งจางป่างครับฟ้าตอนนี้ กองเขาเรียกว่ากองอะไรครับเนี่ย ไม่ได้ไปท้าล้อก่อนเหรอ เออผมมาที่นี่ก่อนครับพี่แล้วก็จะไปท้าล้อที่สองครับผม อ่ะนี่ครับบรรยากาศที่วัดห้วยสะพานพนมทวนเนาะ โซนนี้ก็เป็นของกินนะเนี่ย โอ้อยู่ใกล้คนเลย มะพร้าวปั่น นมสด ข้าวมันไก่ทรงเครื่อง อ่านี่ครับน่าจะทั่วถึงกันทุกนี่แหละนะครับ อ่ะของกินของใช้เยอะแยะกับของกับข้าวก็พอมี
ช่วงนี้จะทดสอบระบบเสียงนะครับ
นะฮะ ส่วนใคร
ค่ำคืนวันนี้
ไม่อยากเสียตังค์ก็มายืนเกาะรั้วตรงนี้ได้ครับว่า
รำวงสามดาวเวทีโค้งนะครับ
เรามายืนเกาะรั้วตรงนี้ได้นะฮะเนี่ยเกาะรั้วตรงนี้ เออประมาณนั้น อ่ะเก็บบรรยากาศหน้างานที่วัดห้วยสะพาน พนมทวนให้ทุกคนได้ชมกันครับ บรรยากาศดีดี นี่ฮะ อ่ะฝากเป็นกำลังใจให้กันครับทุกคนเวลานี้ เดี๋ยวไปที่สองต่อ จะไปท่าล้อต่อ ไป เราไปท่าล้อกัน นะฮะ งานท่าล้อสองทุ่มงานสะพานสองสี่ทุ่มครึ่งใช่ครับผม เอออ่ะนี่ครับบรรยากาศหน้างานประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ มานาสตอรี่ ครับสวัสดีครับผม
ทองได้นะคะ
ยังไงครับผม ฮะ เป็นยังไงครับอันนี้คือโซนทำบุญนะฮะ
ปิดทองนี่ค่ะปิดทอง
อ๋อ
พ่อในไอ้มณฑปค่ะ
อ๋อคือคนที่มาร่วมงานสามารถมาซื้อ ปิดทองได้
ทำบุญแล้วแต่ทำบุญค่ะ
อ๋อ
ทองค่ะ
ครับผม ครับได้ครับขอบพระคุณครับผม นี่ฮะ